กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาพบกับผมอีกนะครับหวยเด็ดวัดใจนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องหวยเด็ดวัดใจกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ วัดใจนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับ ผมก็มาลง หวยให้เหมือนเดิมนะครับ ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ หวยวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มี เก้า มี เจ็ด มี สาม มี ศูนย์ มี หนึ่ง นะครับ เราก็จับเลขได้นะครับ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ฟันตัวเด่นๆไปเลยนะครับ เก้า เจ็ด นะครับ กับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ